เปิดกล่องจุ่มน้องโกโกวาจากหนังเรื่อง Squid Game โกโกวาโกจีเปียบสเมดา เฮ้ยมีคนขยับ ซึ่งกล่องนี้นะคะน่ารักมากเขาจะให้เราสุ่มนะคะ มีทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน จะมีทหารใส่ชุดสีชมพูกับน้องยองฮีนั่นเองและในกล่องเนี่ยเราก็จะได้น้องตัวเล็กๆแบบนี้ด้วย แถมอีกหนึ่งกล่องเพราะว่าแป้งได้ไปเจอนี่เลยเป็นกล่องจุ่ม Squid Game อีกอันหนึงนะคะ ข้างในเนี่ยเขาบอกว่าเราจะได้เป็นพวกตัวละครพิเศษ มีผู้คุมผู้เล่นแข่ง วี ไอ พี น้องโกโกวาแล้วก็ยังมีหมูอีก มาแกะกันหืมได้กลิ่นน้องโกโกวา สาธุขอให้ได้น้องโกโกวาด้วยเถิด ชึบชึบชึบ สีเหลือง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  ชุบ ชุบ กลัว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 ฮึบเอาการ์ดออกมาก่อน เอานะทุกคนดูพร้อมกันสามสองหนึ่ง น้องโกโกวาโกซีพิจารณา โอ้ยกลิ่นเนี่ยยังหอมอยู่เลยนะคะ เรามาดูน้องตัวเล็กกันก่อนดีกว่า น้องแป้งชอบตรงที่ว่าเขามีผมแกะสองข้างแบบ twintail แบบนี้นะคะ แล้วก็น้องสามารถเปิดหน้าได้แต่เดี๋ยวจะพาไปดูตัวใหญ่นี่เลยนี่เลยนี่เลยจะมีปืนส่วนตัวแบบนี้ แล้วก็เป็นสีของน้องยองฮีเลยและไฮไลท์ของเราก็คือตัวนี้ เติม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 โอ้ยน่ารักมาก หน้าน้องเนี่ยจะมาแบบแบ๊วแบ๊วเลยนะคะ เปิดหน้าน้องออกมานะคะ จะเห็นว่าดวงตาของน้องเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ แล้วก็จะมีเป็นขนตาด้วยนะ เพื่อความบ้องแบ๊วปากก็จะเป็นสัญลักษณ์เลยนะ คือปากจูด้านหลังจะมีสัญลักษณ์ด้วย จะเป็นด่านสุดท้ายเนาะที่เขาต่อยกันอะกิมมิกอย่างหนึ่งคือปกติอะ Molly Space นะคะเขาจะมีเป็นแบบว่ากระสวยอวกาศอยู่ข้างหลังอย่างนี้อยู่แล้วเป็นฟองเป็นกลมๆเป็นลูกแก้วเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ด้วยความเป็น Squid Game ทุกคนเขาเลยเอาเป็นเงินเป็นแบงค์ที่เป็นหน้าของยองฮีด้วยโคตรน่ารักอะปั๊บเอี้ยมเป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วเนาะด้านหลังนี้ก็จะเป็นเอี้ยมเหมือนกันสกรีนมาดีมากเลยค่ะ แล้วรองเท้าเป็นรองเท้านักเรียนเขาเอาเกม A I O U เนี่ยมาใส่ด้วยเห็นไหมจะมีน้องยองฮีอยู่ตรงนี้นะ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นผู้เล่น แล้วฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวน้ำตาลที่เราแกะปะเป็นสัญลักษณ์ของ Squid Game ก็จะมีเป็นไล่ layer สีขาวกับสีเหลืองนะ คล้ายๆกับตัวน้องหมูเงินอะเวลาเงินมันตกลงมาติ๊ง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 เอ้ โหยลำบากต้องไปหาเป็นแบบทหารอีกปะเนี่ยได้น้องยองฮีตัวใหญ่มาแล้วเดี๋ยวเรามาดูสิว่ากล่องเล็กเนี่ยจะได้เหมือนกันหรือเปล่า เฮ้ยตัวตัวมันกลมมากอะหรือว่าจะเป็นผู้คุมเกมเฮ้ยทุกตัวก็หัวกลมหมดเลยแต่แป้งคิดว่าแป้งอะอยากได้เป็นหมูนะคะเพราะว่าน้องมอลลี่เนี่ยเป็นเงินมาแล้วถ้าได้หมูอีกอันนึงคือเจ๋งมาก อ้า ได้ทหาร ข้างในนะคะเขาจะมีฐานกับการ์ดให้เราแบบนี้เลยไงบ้างคะเพื่อนๆชอบตัวไหนและใครเนี่ยอยากให้พี่แป้งไปสุ่มน้องทหารมาเพิ่มนะคอมเมนต์เลย